ผู้ชายของลูกสาวฉันเขาเป็นลูกเศรษฐีทายาทบริษัทหมื่นล้าน ส่วนผู้ชายของเธอหน้าจืดพิการนั่งวีลแชร์ ลูกหมูเอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเธอน่ะสู้ลูกสาวฉันไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ทำให้คุณจุ๋มกับลูกๆมาเสียเที่ยวแทนที่จะได้พบท่านประธาน ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ไม่เจอวันหน้าก็มาใหม่ได้
แต่เราก็มาหาเขาแทบจะทุกวันแล้วนะคะคุณแม่ หลายวันแล้วด้วย เกือบ2 เดือนแล้วนะคะคุณแม่ เมื่อไหร่เราจะได้เห็นหน้าว่าที่คู่หมั้นของพี่หยกสักที ฟ้าเริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะคุณแม่ ว่าเขาขี้อายหรือไม่มั่นใจในเบ้าหน้าของตัวเองกันแน่
ยายฟ้า หยกต้องขอโทษแทนน้องสาวด้วยนะคะ พอดีคุณแม่สั่งสอนแล้ว แต่ก็ไม่จำ
พี่หยก
พอเลยพอเลยทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้ไม่อายคุณทาวินเขาหรือไง
ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าอย่างนั้นผมลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ แกลืมไปแล้วเหรอยายฟ้า ว่าถ้าพี่ได้แต่งงานกับลูกชายคุณอาดนัยเมื่อไหร่ พี่ก็จะได้มีสิทธิ์ทุกอย่างในบริษัทนี้ รวมถึงรับแกเข้าทำงานด้วย
ฟ้าขอโทษค่ะพี่หยก
ลูกสาวฉันกัดกันเป็นแมวเลย จะเที่ยงแล้วไปไปเดี๋ยวแม่พาไปหาอะไรกิน
ค่ะคุณแม่
จะไปร้านไหนอะคะ
ร้านประจำของแม่นั่นแหละนะคะ
ขอโทษนะคะ ใช่คุณปีเตอร์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมปีเตอร์ คนที่นัดเดทกับคุณ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกคุณก่อนว่าผม
งั้นไปเถอะค่ะ เราไปสั่งอาหารกันดีกว่า นะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณไม่เป็นไรเหรอครับ ที่ขาผมมัน
ค่ะ คุณมาทำไมเหรอคะ คุณก็มีสองขาเหมือนฉันนี่ ไม่เห็นแปลกเลย ไปเถอะค่ะ
ครับครับ เป็นไงคุณ อิ่มไหม
อิ่มค่ะ อิ่มจนพุงกางเลย อ้อ คุณ
ครับ
ฉันขอโทษนะคะ ที่มาเดททั้งที กลับแต่งตัวเฉยๆมา ไม่ค่อยสวยเลย
คุณน่ารักอยู่แล้ว ใส่อะไรก็สวยครับ ยิ่งพอได้คุยได้รู้จักมากขึ้น ผมก็ยิ่งเห็นถึงความสวยที่ออกมาจากภายในเลยนะ
คุณปีเตอร์ก็ชมเกินไปค่ะ
เอออิ่มหรือยังครับ เอาเพิ่มอีกไหม
พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
กินให้เต็มที่เลยนะครับ
ร้านนี้เหรอคะคุณแม่
ใช่ ร้านนี้ร้านประจำของแม่เลย
เอ๊ะ คุณแม่คะ นั่นพี่หมู คนที่อยู่บ้านข้างๆเรานี่คะ
เอาไปไงมาไงลูกหมู ใจแตกซะแล้วเหรอ ถึงนัดผู้ชายมาเดท
ป้าจุ๋ม
ว่าดีแตกซะแล้ว เป็นคนดีแอบใส่มาตั้งนาน เจออีกทีมาคลุกกับผู้ชายซะแล้ว
อย่าว่าแต่หนูเลยค่ะคุณป้า ลูกสาวคนโตของคุณป้า ก็ไปหาคู่หมั้นทุกวันเลยไม่ใช่เหรอคะ ก็เหมือนกันแหละค่ะ
ไม่เหมือน ผู้ชายของลูกสาวฉันเขาเป็นลูกเศรษฐีทายาทบริษัทหมื่นล้าน ส่วนผู้ชายของเธอหน้าจืด พิการนั่งวีลแชร์ แค่นี้มันก็ต่างกันแล้ว
ลูกหมู เธอก็เรียนจบตั้งสูงนี่ แทนที่จะหาผู้ชายดีๆมาดูแลเธอ แต่กลับเอาคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้มาออกเดท คิดน้อยจริงๆ
ถ้าเป็นฟ้า ฟ้าเสียดายค่าเทอมแย่เลยค่ะพี่หมู
ผมว่าพวกคุณหยุดพูดเถอะครับ เพราะยิ่งพวกคุณพูด มันก็ทำให้ผมเห็นสิ่งแย่ๆในตัวพวกคุณ
แกสิแย่ ก่อนที่จะมาว่าคนอื่น ย้อนดูตัวเองหน่อยนะ ว่ามีค่าพอที่จะมาว่าพวกฉันหรือเปล่า
ลูกหมูเอ้ย อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เธอน่ะ สู้ลูกสาวฉันไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
ค่ะคุณป้า บนโลกนี้ไม่มีใครดีเท่าลูกสาวคุณป้าแล้วค่ะ
คุณแม่คะ ฟ้าว่าเราไปหาร้านอาหารที่อื่นกินกันดีกว่า เราอยู่ก็จะเป็นกอขอคอเขาเปล่า
โอเคจ้ะลูก เชิญเดทกันตามสบายเลยนะจ๊ะ
ยายลูกหมูนี่มันไม่เลือกจริงๆเลยนะคะคุณแม่
ใช่
เป็นหนูหนูทนไม่ได้หรอกค่ะ
เห็นไหมล่ะคุณ เป็นเพราะผมคุณเลยโดนดูถูกเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ คนพวกนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ อย่าไปใส่ใจเลยนะคะ
แล้วคุณไม่อยากไปหาคนที่ดีกว่าผม หรือคนรวยๆแบบที่พวกเขาบอกบ้างเหรอ
ฉันเชื่อว่าชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องรวยมาก หรือสมบูรณ์ perfect อะไรขนาดนั้นหรอก แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครก็พอ
ครับ
ฮะอะไรนะคะ ท่านประธานจะไม่แต่งงานกับหนูหยกแล้วทำไมคะคุณทาวิน
นั่นสิคะ ทำไมล่ะคะหยกไม่ดีตรงไหนหยกทำอะไรผิด
เออ
คุณทาวินบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ว่าทำไมท่านประธานถึงปฏิเสธพี่หยก
เพราะนิสัยของพวกคุณเองนั่นแหละครับ
ลูกหมู นาย
คุณแม่ หนุ่มของยายลูกหมู มันไม่ได้พิการหรอกเหรอคะ
หรือว่าเขากายภาพบำบัดจนเดินได้แล้ว
แฟนฉันเขาไม่ได้พิการหรอกค่ะ วันนั้นเขาก็แค่แกล้งฉันเฉย
อ๋อเหรอ แล้วพวกเธอสองคนมาทำอะไรกันที่นี่
ต้องถามว่าทำไมพวกเขาจะไม่อยู่ที่นี่มากกว่าครับ ในเมื่อเขาเป็นลูกชายของท่านดร.ดนัยเจ้าของบริษัทนี้
ฮะ เจ้าของบริษัท แม่ เขาคือคู่มั่นหนูอะ
ที่ผมให้พวกคุณมาหาในวันนี้ ผมอยากจะบอกพวกคุณว่า ผมมีแฟนแล้ว และก็กำลังจะแต่งงานด้วย เลิกมาตามหาผมสักที ผมรำคาญ
ไปเถอะค่ะคุณแฟน
ไปครับ
ๆ คุณทาวินคะ ฉันฝากส่งแขกด้วยนะคะ
ครับ
ท่านประธานคะลูกหมูเดี๋ยวก่อนสิ
เอายังไงดีคะคุณแม่
นั่นสิคะ
ถ้าหมดธุระแล้วก็เชิญกลับได้เลยนะครับ
รู้แล้วไม่ต้องไล่ โถลูกฉันอดได้สามีรวยเลย
โถคุณแม่ฟ้าก็อดได้งานเลยสิคะ
โอ้ยยายฟ้า เรื่องของฉันน่าเครียดกว่าแกอีก
โอ้ยเถียงทำไมกันเนี่ย ฉันปวดหัว
แม่คะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน